รีวิวชาล็อตหน่อย นิ่งเป็นหลับขยับเป็นกินค่ะ <laughs> ห่วงเด้อ เห็นไหมบอกแล้วว่าบอกไม่ต้องมีแฟนหรอก มีด้อม มีแม่ยก มีแฟนคลับก็เหมือนมีแฟนแล้วทุกวันเนี้ย มาเชียงใหม่ไหมคะ ไม่น่าจะได้ไปนะคะ มาสิคะ วันที่17อ่ะ มันสำคัญมากเลยนะ วันที่17อ่ะ ขวัญใจขอนแก่นอ่ะ วันนี้ได้กี่บาทแล้ว รวมๆน่าจะได้ประมาณ200อ่ะ <laughs> เพราะโอนกันน่ารัก โอนกันกรุบกริบ เดี๋ยวต้องไปดูค่ะ ยังไม่เห็นเลย เดี๋ยวต้องแบบจบไลฟ์ต้องลงไปดูละ อุ้ยเมื่อวานดีเจเพชรเปิดเป็นดีเจได้10,000
ใครนะ
ไอเพชรอะนครสวรรค์อะ ใช่ปะเพชรหรือรักเนี่ยแหละสุรัก เมื่อวานเขาเปิดดีเจกันเต้นกันในห้อง นายกโอนให้10,000
อืม โอเค
เอ็นดู200มีคนโอนไปแล้ว1,000จริงหรอ เดี๋ยวต้องไปดูค่ะ ต้องไปดูเอ็นดูอีกแหละ ไม่เอาขวัญใจขอนแก่นก็ได้ เอาขวัญใจชุมพรไปก่อนหรอ เหรอ พี่เตย อ๋อ พี่เตยได้10,000หรอ Congratulations ด้วยนะคะ เวลาที่น้องๆเขาได้เงินเข้าบัญชีเนี่ยมันก็เหมือนเป็นกำลังใจอีกหนึ่งอย่างนะทุกคน เพราะว่าบางทีการมาประกวดอ่ะ มันไม่ได้สร้างรายได้แบบว่าในทุกๆวัน มันก็จะบางครั้งนางงามก็จะต้องมีแบบ support ตัวเองในเรื่องของชุด นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย มันก็เหมือนเป็นการให้กำลังใจ เพราะว่า1เดือนตลอดการเก็บตัวเนี่ย มันก็ต้องมีทั้งการใช้งบใช้ปัจจัยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งให้ใครที่เขาเรียกว่าให้แบบ ช่วย support นู่นนี่นั่นก็ไม่ต้องเอาไปเป็นดราม่าไปเป็นประเด็นอะไรนะ นี่คือเรื่องจริงเลยว่า นางงามทุกคนอ่ะมันต้องใช้พลังใช้ energy ใช้กำลังใจบางทีแบบมันอาจจะไม่เคยมี moment นี้นะสำหรับบางคนนะ ที่มีคนมาช่วย support นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็น moment แบบน่ารักน่ารักไป